สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องความสัมพันธ์ของ รูปสามเหลี่ยม2รูปเนาะที่สัมพันธ์กันในแบบต่างๆนะครับ มาทั้งหมด กี่แบบแล้วจำได้ไหม4แบบแล้วนะครับ1คือ ด้านมุมด้าน2คือ มุมด้านมุม3คือด้านด้านด้าน4คือ มุมมุมด้านนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะ และ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยม2รูปนะครับ ที่จะเรียนต่อไปก็คือ ความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะครับ ฉากด้านด้านเป็นความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ที่5นะครับของความเท่ากันทุกประการของรูปสามเหลี่ยม2รูปนะครับ เป็นความสัมพันธ์ที่5แล้วนะครับ วันนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนาะเรามาทวนกันก่อน เนื่องจาก ข้อนี้นะครับเป็นฉากด้านด้าน และยังเป็นรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นนักเรียนพอเดาได้ไหมว่ามันเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับสามเหลี่ยมอะไร มีมุมฉากด้วยมีฉากด้านด้านใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องของ สามเหลี่ยมมุมฉาก ก่อนจะเข้าเรื่อง ความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้าน ครูขอทวนเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน จำได้ไหม ครูขอทวนเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉากกันก่อน นะครับ แป๊บหนึ่ง โอเค เรามาทวนก่อนเรื่องสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากหนึ่งรูปประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยอะไรบ้าง มีส่วนประกอบคืออะไรบ้าง ยกตัวอย่างมา ส่วนประกอบคืออะไรบ้างด้านนี้ เราเรียกว่าอะไรจำได้ไหม ที่เราเรียนมาเรื่องอะไรเอ่ยพีทาโกรัสจำได้ไหมด้านนี้เรียกว่าด้านอะไร ด้านนี้เรียกว่าด้าน ตรงข้ามอะไร ตรงข้าม มุมฉาก มาทวนกันก่อนนะครับ แล้วอีกสองด้านล่ะอีกสองด้าน ด้านนี้ กับ ด้านนี้มีชื่อเหมือนกันชื่ออะไรจำได้ไหม ตัวนี้เราเรียกว่า ด้าน ประอะไร ประกอบมุมฉากจำได้ไหม ด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้านนะครับ และมุมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ เราเรียกว่า มุมอะไรเอ่ย มุมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงข้างล่างเราเรียกว่า มุมฉากเนาะ มุมฉากก็จะ มีขนาด 90 องศานะครับมุมฉากจะมีขนาด 90 องศา นะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมนะครับก็มีส่วนประกอบดังนี้เนาะ ก็คือหลักๆก็คือจะต้องมีมุมฉากนะครับต้องมีมุมฉากเป็นส่วนประกอบในรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ โอเคเนาะทีนี้นักเรียนน่าจะจำได้กันแล้วนะครับน่าจะพอนึกออกกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเข้ากันเลยนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยม2รูปที่สัมพันธ์กันแบบ ฉากด้านด้านนะครับมาดูในตัวของบทนิยามกันก่อนนะครับ บทนิยามของรูปสามเหลี่ยมที่มีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะครับโดยจะเท่ากันทุกประการแบบฉากด้านด้านจะเป็นไปตามสมบัติต่อไปนี้นะครับ ก็คือ ถ้ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก2รูปมีความสัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านหรือฉดด กล่าวคือ มีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากัน และมีด้านอื่นอีกคู่หนึ่งยาวเท่ากัน แล้วรูปสามเหลี่ยมสองรูปนั้นก็จะ เท่ากันทุกประการ ทีนี้เรามี2 point point ที่1คือ จะต้องมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากันอันนี้สำคัญเลยที่1นะครับสำคัญเลยที่1และ ที่2ก็คือจะต้องมีด้านอื่นๆอีกคู่หนึ่งยาวเท่ากัน ด้านอื่นๆอีกคู่หนึ่งยาวเท่ากัน นะครับเราจึงจะสามารถสรุปได้ว่า รูปสามเหลี่ยม2รูปนั้นเนี่ยมัน เท่ากันทุกประการนะครับ และสิ่งที่สำคัญของ ความสัมพันธ์แบบฉากด้านๆที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือ รูปสามเหลี่ยมของเรา จะต้องเป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น รูปสามเหลี่ยมของเราจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสามเหลี่ยมมุมฉากคืออะไร ก็คือจะต้องมีมุมฉากอยู่นะครับ มีมุมฉากประกอบอยู่ในรูปสามเหลี่ยมของเราด้วย สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับ จะไปดูความสัมพันธ์แบบฉากด้านๆถ้าสามเหลี่ยมไม่มีมุมฉากนี้ไปดูไม่ได้นะครับมันต้องมีมุมฉากก่อนนะครับเพราะฉะนั้นต้องจำให้ดีนะครับ พอยที่1ด้านตรงข้ามมุมฉากยาวเท่ากัน พอยที่2มีด้านอีกคู่หนึ่งคู่ไหนก็ได้นะครับยาวเท่ากัน แล้วเราก็สามารถสรุปได้ว่าสามเหลี่ยม2รูปนั้นเนี่ยมันเท่ากันทุกประการโดยความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านหรือฉอดอดอนะครับฉากด้านด้านหรือฉอดอดอ โอเคเนาะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียน พิจารณานะครับว่าสามเหลี่ยมที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้ มีความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านไหม มีความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้านไหม จึ๊บ ตัวนี้สามเหลี่ยมอะไรเอ่ย ตัวนี้สามเหลี่ยม TUS สามเหลี่ยม TUS อีกอันหนึ่งคือสามเหลี่ยมอะไร เดี๋ยวครูดูก่อนครูอ่านยังไงว่าCBA CBA โอเคนะ เราพิจารณาสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความสัมพันธ์หรือความเท่ากันตัวประการในรูปแบบของฉากด้านๆไหม ทีนี้เราต้องมาดูทีละตัวเนาะมาดูทีละ point ของเรานะครับสำคัญที่สุดหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมของเราจะต้องมีมุมฉากปรากฏว่าสามเหลี่ยมทั้งสองของเรา มีมุมฉากทั้งคู่ โอเคนะผ่านเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย 2จะต้องมีด้านตรงข้ามมุมฉาก ยาวเท่ากัน1คู่ มุมฉากอยู่ตรงไหนไปหานะครับด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่นี้ เห็นไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากอยู่นี้นะครับ และเราดูมันเท่ากันไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากมันเท่ากันนะครับ อีก point หนึ่งผ่าน โอเคเนาะ แล้วก็ point ที่2 point ที่3ละอันนี้3 3ก็คือต้องมีด้านอีกคู่ใดคู่หนึ่งนะครับยาวเท่ากันด้วย คู่ไหนนี้เป็น TS ก็เท่ากับ AC เนาะ นะครับ มีอีกด้านไหนก็ได้นะครับคู่ใดคู่หนึ่งที่มันยาวเท่ากันยกเว้นด้านตรงข้ามมุมฉากเพราะด้านตรงข้ามมุมฉากเราเป็น point ที่1ไปแล้วเนาะ ด้านตรงข้ามมุมฉากตรงเท่ากันข้อที่2คือมีด้านใดด้านหนึ่งนะครับยาวเท่ากันอีก1คู่ เพราะฉะนั้นครบยัง ครบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับสามเหลี่ยม2รูปนี้นะครับ สัมพันธ์กันแบบ ฉากด้านๆนะครับ ฉาก ด้านด้าน นะ โอเคเนาะ ต่อไปนะครับต่อไป สามเหลี่ยม2รูปสามเหลี่ยม TXY กับ TNX สามเหลี่ยม TXY กับ TNX นี่ TXY กับ TNX เอ้ย TNM พูดผิด TNM ขอโทษนะครับ TNM สามเหลี่ยม TXY กับสามเหลี่ยม TNM เป็นสามเหลี่ยม2รูป พิจารณาว่าสามเหลี่ยม2รูปนี้มีความสัมพันธ์กันแบบ ฉากด้านด้านไหม สามเหลี่ยมเป็นมุมฉากหรือเปล่าเป็นนี่เห็นไหม เป็นมุมตรงข้ามกันด้วยเห็นไหมเนี่ย ส่วนเส้นตรง2เส้นตัดกันทำให้ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันนะครับตัวนี้ เป็นมุมตรงข้ามด้วยเห็นไหม มีมุมฉากโอเคนะรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นมุมฉากเนาะ ต่อไป ด้านตรงข้ามมุมฉากต้องยาวเท่ากัน ตรงข้ามมุมฉากเท่ากันไหมเท่ากันเนาะมีสัญลักษณ์เท่ากันนะครับผ่านพอยที่1 พอยที่2มีด้านไหนด้านหนึ่งนะครับที่ยาวเท่ากันอีก1คู่ ปรากฏว่าเป็นด้าน MT นะครับยาวเท่ากับ YT นะครับเป็นด้านนี้ เพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็เลย สัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะครับ โอเคนะ สัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะครับ ต่อไป ข้อต่อไป ข้อนี้สามเหลี่ยมอะไรบ้าง สามเหลี่ยม CAB กับสามเหลี่ยมKJ แล้วก็ L KJL โอเคนะสามเหลี่ยมสองรูปนี้นะครับ สามเหลี่ยมสองรูปนี้สัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านไหม ดูดิเขาให้อะไรเรามาบ้างขั้นแรก จะต้องดูว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้เป็นมุมฉากไหมเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากไหม ปรากฏว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเนาะเพราะว่ามีมุมฉากอยู่ในรูปนะครับมีมุมฉากอยู่ในรูป และ1พอยที่1ต้องมี ด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากันเท่ากันไหม ผ่านแล้วพอยที่2ล่ะ มีด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ต้องยาวเท่ากันอีกคู่หนึ่ง แต่ปรากฏว่า2รูปนี้ไม่มีเห็นไหม2รูปนี้ไม่มีอีกคู่หนึ่งนะครับที่ยาวเท่ากันเพราะฉะนั้น จึง ไม่สัมพันธ์กันแบบฉากด้านด้านนะครับสามเหลี่ยมสองรูปนี้ โอเคเนาะ โอเคปะ จากที่นักเรียนนะครับได้ดูความสัมพันธ์ในรูปแบบของฉากด้านด้านมาทั้งหมด3ข้อแล้วนะครับทีนี้เราไปดู ในเรื่องของการพิสูจน์กันนะครับการพิสูจน์เพราะว่าเนื่องจาก สี่ความสัมพันธ์แรกเนี่ยเราก็มีการพิสูจน์มาแล้วเนาะ ได้เรียนพิสูจน์เหมือนกันเนาะอันนี้ก็จะพลาดไม่ได้นะครับก็ไปดูเรื่องการพิสูจน์กันนะครับว่าฉากด้านด้านเนี่ย มันเหมือนกันไหมนะครับมันแตกต่างกับอันที่ผ่านมาอย่างไงนะครับ ดูกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ ก็ จะให้โจทย์มาเหมือนเดิมเนาะ นะครับในเรื่องการพิสูจน์นะครับแต่ครูสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าไอ้4ความสัมพันธ์แรกเนี่ยยังมีนักเรียนบางคนงงนะครับว่าอันไหนคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้อันไหนคือสิ่งที่โจทย์ต้องการจะอยากรู้นะครับทีนี้ก่อนจะทำครูจะให้นักเรียนเขียนก่อนนะครับว่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างและสิ่งที่ต้องการพิสูจน์มีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลย สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง กำหนดให้เห็นไหมเห็นคำว่ากำหนดให้ข้างบนไหม ก็คือ x y นะครับมัน สัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย ตั้งฉากนะครับกับ OX ให้ x y ตั้งฉากกับ OX และ ให้ AB ตั้งฉากกับ OA เขียนลูกน้ำดีกว่า ตั้งฉากกับ OA ไหน ดูดิ นี่สัญลักษณ์ที่สามเหลี่ยมตัวนี้ เห็นปะเดี๋ยวก่อนใส่สีแดงดีกว่า นี่นี่ตั้งฉากกันนะครับ x y กับ OX และ AB กับ OA ตรงนี้ ตั้งฉาก ตั้งฉากกัน2อันเนาะ โอเคต่อไป สิ่งโจทย์กำหนดให้ต่อไปก็คือ OY เท่ากับ OB และสุดท้าย นะครับสุดท้ายใช้คำว่าและด้วย OX เท่ากับ OA ไม่รู้เราติ๊กตรงไหนดี OY เท่ากับ OB นี่ OY เท่ากับ OB ติ๊กไปนะครับ1แล้วก็สุดท้าย OX เท่ากับ OX เท่ากับ OA ตรงนี้ ติ๊กไป 2สิ่งที่ต้องพิสูจน์ คืออะไร เขาบอกว่าจงพิสูจน์ว่าอะไรนั่นแหละคือสิ่งต้องพิสูจน์นะครับจงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม XYO เท่ากับสามเหลี่ยม ABO ไหม ต้องพิสูจน์อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างและ O และมีด้านไหนเท่ากันบ้างนะครับ แล้วก็เราจะต้องพิสูจน์อะไรนะครับทีนี้เรารู้แล้วนะ เรารู้แล้วนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง ก็มาเริ่มขั้นตอนพิสูจน์นะครับเริ่มขั้นตอนพิสูจน์กันโดยขั้นตอนพิสูจน์นะครับก็จะเหมือนกับ4ความสัมพันธ์แรกที่เราได้เรียนมานะครับก็คือเริ่มจากการ พิจารณาก่อนนะครับเพราะว่าเราจะได้ตระหนักถึงว่าเราทำรูปสามเหลี่ยมอะไรกับอะไรอยู่นะครับ เราทำรูปสามเหลี่ยมอะไรกับอะไรอยู่เนาะ โอเคนะ ขั้นแรกนะครับ วิธีทำก่อน พิสูจน์ ครูเริ่มเลยนะครับพิจารณา สามเหลี่ยมอะไรบ้างเมื่อกี้ของเรา สามเหลี่ยม XYO กับสามเหลี่ยม ABO XYO และ ABO สองสามเหลี่ยมนี้เนาะ เราพิสูจน์สองสามเหลี่ยมนี้นะครับ เนื่องจากเราพิสูจน์ความสัมพันธ์แบบฉาก-ด้าน-ด้าน เราก็จะต้อง เรียงเลยใช่ไหม เรียงตามความสัมพันธ์เลยใช่ไหมเริ่มที่มุมฉากก่อน เริ่มที่มุมฉากก่อน มีไหมมุมฉาก มีด้วยเห็นไหม คือมุม x เท่ากับมุม a ใช่ไหม มุม x เท่ากับมุม a มุม x เท่ากับมุม a นะครับ เหตุผลก็คือ กำหนดให้ อะไรเขียนไปให้หมดนะ x y ตั้งฉากกับ OX x y ส่วนเส้นตรง x y ตั้งฉากกับ OX และ AB ตั้งฉากกับ OA เส้นตรง AB ตั้งฉากกับส่งเส้นตรง OA นะครับนี่ โอเคนะ มันตั้งฉากกันนะครับ มันเลยเท่ากัน โอเค1ผ่านไป ต่อไป2เป็นด้าน ต่อไปที่2เนาะ อันที่2นะครับก็คือด้านตรงนี้ ด้าน ไปหามาว่าด้านไหนเท่ากันนะครับ แล้วก็อย่าลืม นิยามตัวสมบัติของเรานะครับสมบัติของเรา ด้านแรกที่สำคัญที่สุดคือด้านอะไร คือด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ โอเคนะ จะต้องมีด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากันก่อนไปดูเท่าไหม ตรงไหนคือด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้เนาะ ด้านนี้ คือด้าน OY กับ OB นะครับมันเท่ากันไปเขียนเลยนะครับ OY เท่ากับ OB เหตุผลคือ กำหนด ให้นะครับนี่กำหนดให้โอเคนะ และสุดท้าย พอยที่2ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเราจะต้อง ไปหาด้านไหนก็ได้นะครับอีกคู่หนึ่ง ที่มันเท่ากันนะครับอีกหนึ่งคู่ ปรากฏว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มีด้านไหนเท่ากัน คือด้าน OX กับ OA เนาะคือด้านนี้ กับด้านนี้ OX กับ OA เท่ากันไปเขียนเลยนะครับ OX เท่ากับ OA เหตุผลคือ กำหนดให้ ครบยังเอ่ยครบยัง ฉากด้านด้าน ครบแล้วเนาะนะครับเพราะฉะนั้น จากความสัมพันธ์ของมุมและด้านทั้ง3แล้วที่เราดูกันนะครับ ได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็มาสรุปกันเนาะ ดังนั้นนะครับสามเหลี่ยม XYO จึงเท่ากันทุกประการ กับสามเหลี่ยม ABO นะครับ โดยมีความสัมพันธ์กันแบบ ฉากด้านด้านหรือฉอดอดอนะครับนี่ฉากด้านด้านโอเคไหม โอเคนะ ข้อ1จบไปแล้วนะครับทีนี้มาลองข้อที่2กันบ้างข้อที่2ดูดิแน่เห็นไหมรูปมาแล้วนะครับรูปมาแล้ว ข้อนี้ กำหนดให้แล้ว OT เท่ากับ OB เราไปเขียนก่อน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับก็คือ OT เท่ากับ OB นะครับ และไปเลยอันนี้ไม่มีอะไรแล้วและ OAFS เนี่ย เป็น สี่เหลี่ยมมุมฉากสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัส จงพิสูจน์ว่า สิ่งที่ต้องการ พิสูจน์ ก็คือ สามเหลี่ยม OST เท่ากับสามเหลี่ยม OAB ไหม เท่ากันไหมนะครับเท่ากันไหม ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าโจทย์ให้อะไรบ้างนะครับเราไปติ๊กก่อนเนาะ เราไปติ๊กก่อนนะครับ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ OT เท่ากับ OB ไปติ๊กก่อนOT คือเส้นนี้เนาะเส้นนี้เส้นยาวนี้นะครับกับ OB เท่ากัน ปึ๊บปึ๊บเส้นนี้เท่ากัน และ อีกอันหนึ่งก็คือให้ OAFS เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส OAFS อยู่ตรงไหนนี่ OAFS S นี่ตรงนี้ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และจากสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เราจะได้อะไรบ้าง เราจะทราบอะไรบ้าง เรารู้ว่ามุมทุกมุมเนี่ยเป็นมุมฉากแน่นอนใช่ไหม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และจะรู้อะไรอีกอย่างหนึ่ง เราจะรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ จะมีขนาดเท่ากันนะ ก็คือด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ เห็นไหม เห็นไหม แล้วทีนี้เรามาดู รูปสามเหลี่ยมของเราคือสามเหลี่ยมอะไรบ้าง สามเหลี่ยมอะไรบ้าง เราจะได้รู้ว่าเราใช้ด้านอะไรบ้าง ด้านไหนใช้ ด้านไหนไม่ใช้นะครับ จะได้เอาออกไปนะครับ จะได้ไม่งงเนาะ ปรากฏว่าสามเหลี่ยมที่เราทำอยู่ก็คือสามเหลี่ยม OST ตรงนี้ใช่ไหม กับสามเหลี่ยมอะไร OAT ตรงนี้ สองสามเหลี่ยมนี้นะครับ และด้านที่ไม่ใช้คือด้านไหนเอ่ย ด้านไหน คือด้านนี้ ด้านของสี่เหลี่ยมมุมฉากด้านนี้กับด้านนี้ใช่ไหม เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมของเราใช่ปะ สองด้านนี้เราไม่ได้ใช้เนาะ มันใช้อะไรไม่ได้นะครับ ถึงเราจะใช้มันก็ใช้อะไรไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่สุดนะครับ มันเป็นด้านของรูปสามเหลี่ยมก็จริง แต่มันยังไม่สุดนะครับ โอเคเนาะ เราใช้อะไรไม่ได้นะครับ เราก็ลบด้านนี้ไปก่อนจะได้ไม่งงนะครับ ลบไปก่อน ทีนี้ รูปสามเหลี่ยมของเรา มุมฉากนี้เราไม่ใช้ รูปสามเหลี่ยมของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะเนี่ย จากที่โจทย์กำหนดให้ มาลองเขียนพิสูจน์ดูนะครับว่า ไอ้สองรูปเนี้ยนะครับ มันเท่ากันทุกประการไหมครูใช้เครื่องหมายผิด นี่เครื่องหมายนี้ นี่ โอเค โอเคนะ ข้อที่แล้วอ่ะ โอเค ข้อนี้ถูก โอเค มาเริ่มพิสูจน์กันนะครับ แต่วิธีทำ พิสูจน์นะครับ เราเริ่มที่ พิจารณาก่อนเนาะว่า เราทำสามเหลี่ยมอะไรกับสามเหลี่ยมอะไรอยู่นะครับ เป็น OST กับ OBA OAB OST และ สามเหลี่ยม OAB สองสามเหลี่ยมนี้เราทำกันอยู่เนาะสองสามเหลี่ยมนี้ ฉากด้านด้าน ไปดูก่อนมีมุมฉากหรือยังสามเหลี่ยมของเราสองรูป มีแล้วนะครับ ก็คือมุม S เท่ากับมุมอะไร A มุม S เท่ากับมุม A นะครับ สอง คือ จะต้องมีด้านตรงข้ามมุมฉาก ที่สำคัญคือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ จะต้องยาวเท่ากัน ตรงข้ามมุมฉากนี้คือด้านนี้ ตรงข้ามมุมฉากนี้คือด้านนี้ ดูสามเหลี่ยมให้ออกนะครับ ดูสามเหลี่ยมสองรูปให้ออกนะ ปรากฏว่าเท่ากัน ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้าน OT ก็เท่ากับ OB นะครับ OT เท่ากับ OB อย่าลืมให้เหตุผล นี่คือกำหนดให้ นี่ก็คือ กำหนดให้เหมือนกันนะ สุดท้ายด้านที่เราได้มา ด้านที่เรามาสุดท้ายคือด้านอะไร ด้านที่เหลือด้านไหนก็ได้นะครับก็คือด้าน OA กับ OS นะ OA เท่ากับ OS นะเหตุผลคืออะไร เป็นด้าน ของรูป สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันถึงมีขนาดเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น จาก ความสัมพันธ์ของมุมในด้านทั้ง3อันแล้วนะครับเราสรุปได้เลยเนาะว่า สามเหลี่ยม OST จึงเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม OAB นะครับ โดยมีความสัมพันธ์กันแบบ ฉาก-ด้าน-ด้านชอดอดอนะครับ โอเคไหมเอ่ย โอเคเนาะ ครบทั้ง2ตัวอย่างแล้วนะครับ ทีนี้ การบ้านนักเรียนนะครับ การบ้านนักเรียน เดี๋ยวครูดูก่อนจะสั่งการบ้านหน้าไหน การบ้านนักเรียนนะครับ อยู่ที่หน้า108นะครับ108ข้อที่1กับ2นะครับแบบฝึกหัด 1.7 นะ2.7 หน้า108นะครับแบบฝึกหัด 2.7 หน้า108 ข้อ1และข้อ2นะครับให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับทั้ง2ข้อเลยนะครับวาดรูปด้วยนะครับรวมถึงจดตัวอย่างในสไลด์ในพอยต์ครูทั้งหมดนะครับลงไปในสมุดด้วย นะครับโอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวครูจะตรวจสมุดนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ตามหักคะแนนตามนั้นนะครับ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ